มาอยู่กับแบมแบมกันต่อในช่วง Miss Me นะคะ สัปดาห์นี้ขอพักเรื่องเที่ยวไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าจะพาคุณกลับมาดูแลสุขภาพหน่อยนะคะ โดยเฉพาะสาวๆ คนไหนที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายค่ะ กินอะไรนะแล้วจะช่วยให้ขับถ่ายง่ายขึ้น ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกค่ะ แพคตินในผลกล้วยน้ำว้าสุกคือสิ่งที่เราต้องการมาช่วยแก้ท้องผูก ซึ่งนอกจากแพคตินที่ว่าแล้วนะคะ กล้วยน้ำว้ายังเปี่ยมไปด้วยไฟเบอร์ และยังมีทีเด็ดที่เมื่อกลืนเข้าไปจะช่วยให้การขับถ่ายคล่องตัวมากขึ้น ขณะเดียวกันก็มีวิตามิน B1 B2 B6 และวิตามิน C ที่จะช่วยกระตุ้นภูมิต้านทาน โดยกล้วยน้ำว้าสุก1ผลกลางจะให้พลังงานราวๆ 60 กิโลแคลอรี่ค่ะ 2. มะละกออีกหนึ่งตัวช่วยแก้ท้องผูกที่คุณก็รู้จักกันดี แต่ก็อยากบอกให้รู้กันอีกนิดค่ะว่ามะละกอมีน้ำย่อยธรรมชาติ ที่สามารถกำจัดคราบโปรตีนเก่าๆในร่างกาย ที่ย่อยไม่หมดออกไปได้ ช่วยกำจัดอุปสรรคที่ขัดขวางการขับถ่ายของลำไส้ รวมทั้งยังเอาปัญหาท้องผูกออกไปจากตัวเราด้วยค่ะ ส่วนคุณผู้หญิงที่อยากมีผิวพรรณดีช่วยชะลอวัยก็ควรทานมะละกอ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงใช้ได้เลยนะคะซึ่งมะละกอสุก 8 ชิ้นจะให้พลังงานประมาณ 60 กิโลแคลอรี่ค่ะ มะขาม 1 ฝักเล็ก ให้พลังงานเพียงแค่ 5-10 กิโลแคลอรี่เท่านั้น แต่สำหรับคนที่มีอาการท้องผูกเรื้อรังถ่ายไม่ออกนานเป็นสัปดาห์ แนะนำให้แก้ท้องผูกด้วยมะขามเปียก 1 ก้อน แช่ในน้ำอุ่นประมาณ 3 แก้ว แล้วใช้ช้อนบี้เพื่อให้ได้น้ำมะขามเปียกเข้มข้นค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำมะขามเปียกนั้นให้หมดแก้วก่อนเข้านอน 2-3 ชั่วโมงรับรองว่าพรุ่งนี้เช้าได้ดีลกับชักโครกจนท้องโล่งแน่ๆค่ะ แอปเปิลเขียว ถ้าอยากกินแอปเปิลเขียวเพื่อช่วยแก้อาการท้องผูกอย่างได้ประสิทธิภาพเต็มๆ แนะนำให้กินแอปเปิลเขียวทั้งเปลือกค่ะ แล้วเราจะได้ไฟเบอร์ครบ 4.4 กรัม ต่อแอปเปิลเขียวขนาดกลาง 1 ผล พร้อมรับพลังงาน 60-70 กิโลแคลอรี่ ซึ่งเจ้ากากใยในแอปเปิลเขียวเนี่ยแหละค่ะ ตัวเด็ดของการแก้ท้องผูกส้ม ใครที่รู้ตัวว่าท้องผูกลองแก้ปัญหานี้ด้วยการรับประทานส้มเขียวหวานก็ช่วยได้ค่ะ เพราะส้มไม่ได้มีเพียงแค่ไฟเบอร์เยอะเท่านั้น แต่ปริมาณน้ำในส้มก็เยอะพอตัว จึงช่วยแก้ปัญหาท้องผูกสำหรับคนที่ถ่ายยาก สับปะรดอีกหนึ่งผลไม้ที่ขึ้นชื่อเรื่องของการช่วยย่อย สับปะรดเองก็มีน้ำย่อยจากธรรมชาติในตัวเองเหมือนกัน ดังนั้นใครที่รู้สึกอาหารไม่ค่อยย่อย ถ่ายไม่ค่อยออก ลองกินสับปะรดเข้าไปช่วยแก้ปัญหานี้ดูค่ะ ส่วนใยอาหารในสับปะรดก็ช่วยลดน้ำหนักได้ และยังทำให้รู้สึกอิ่มเร็วอีกด้วย แก้วมังกร แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีกากใยอาหารสูง ดังนั้นจึงสามารถช่วยกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างสะดวก ซึ่งจะช่วยแก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้เมล็ดสีดำเล็กๆ คล้ายเม็ดแมงลักในเนื้อแก้วมังกร ยังมีกรดไขมันที่สามารถช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันเลวออกจากร่างกายได้อีกด้วย ฉะนั้นแก้วมังกรจึงดีต่อคนที่อยากลดน้ำหนักไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ นี่ก็เป็นผลไม้ทั้ง 9 ชนิดนะคะ ที่จะช่วยให้สาวๆเนี่ยมีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นค่ะ ชอบแบบไหนก็เลือกทานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของแบมแบมและ Miss Me มาลาแล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ